สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักนะครับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมาปล่อยว่าวนะครับ วันนี้วันที่เออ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  วันที่เก้าวันอาทิตย์ที่เก้านะครับ พยากรณ์อากาศว่า ลมสุพรรณบุรีจังหวัดสุรินทร์จะ สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าลมนิ่งๆอยู่ครับแต่ก็มีลมอยู่สามารถปล่อยว่าวได้เลยครับตอนนี้ประมาณหกโมงแลงครับ กะสิพาพี่น้องมาปล่อยว่าวนี่ เวียดนามตัว สองร้อยแปดสิบสามเซน ไม่ได้ปล่อยนานแล้วครับตัวนี้ นะครับ ไม่ได้ปล่อยนานแล้ว รู้สึกว่าจะประมาณ ครึ่งเดือนหรือว่าเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับบ่ทันได้ปล่อยจักเทื่อ พาพี่พาน้องมาปล่อยมือแรงตัวนี้เลยครับ เพราะว่ามันถ่ายๆฤดูกาลเลยครับ แต่อาจจะเก็บว่าวไว้ด้วนเนี้ย แต่ว่าก็เอามาปล่อยคือเก่าตัวนี้แหละ นะครับ สองร้อยแปดสิบสามเซน ทำจากไผ่สีสุกนะครับไผ่สีสุก ติดไฟรอบว่าวนะครับ เอ อาร์ จี บี สิบห้าเมตร ไฟยังไม่ดับไฟดีเลยครับตัวนี้ แต่ก็สิไฟถ่ายจักรยานอีกหลอดหนึ่งข้างเทิงครับหลอดหนึ่งข้างล่างสิใส่ครับแต่ว่าบ้านติดไฟถ่ายจักรยานครับ เดี๋ยวคำคำตัวนี้จะสิแลนนะครับเนาะประมาณจะทุ่มกว่าๆหรือสองทุ่มจะสิแลน นะครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับกับน้องข้าวหอมนี่ด้วยครับเพื่อ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะครับ นะ ฝากติดตามด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อท้ายๆแล้วนะครับของการแล่นว่าวเพราะว่า ลมก็คงสิเกือบหมดแล้วครับ มื้ออื่นก็คงสิพอแล่นได้อยู่สำหรับ ว่าวปีกอ่อนสายเบา แล้วก็วัน ท้ายๆวันเสาร์อาทิตย์เลยครับจะสิมีลม แต่ลมบ่แห้งครับพอแล่นได้ โอเคครับไป รุ่นตอนไปก็เลยครับไป กาดกล้อง ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอีกเกียงอยู่ทั้งพี่ใส่พี่ครับว่าวว่าวนิ่งดีครับบ่ค่อยส่ายปานใด ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยครับ สวยงามครับมื้อนี้ว่าวว่าวบ่ค่อยส่ายเพราะว่าลมบ่แรงลมประมาณสิบห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง <coughs> ลมบนแรงครับ <coughs> เอาปล่อยเชือกเลยช่างลิ้นเดี๋ยวสิปล่อยเชือกแล้วครับบัดนี้ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบเมตรครับเดี๋ยวว่าวสิดึงแรงนะครับบัดนี้ เพราะว่าว่าวตัวนี้มันสองร้อยแปดสิบสามเซนครับสองร้อยแปดสิบสามเซนมันก็เป็นว่าวใหญ่ครับไปแล้วครับพี่น้องว่ากันนิ่งดีครับนี่ครับสวยงามยามค่ำคืนครับสองร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเวียดนามตัวเก่งนะครับสีรุ้งนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันท้ายๆแล้วแหละของฤดูกาลวิ่งว่าวมืออื่นล่มกับสีเบ้าแล้วครับจักสิได้แล่นบ่ได้แล่นนะครับแต่ว่าอาจสิได้แล่นอยู่อาจสิเป็นว่าวเวียดนามโต้สายเบ้านะครับนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมคือเก่าเนาะครับเนาะให้เรามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งนะครับสวยงามครับสวยงามเลยนะครับพี่น้องครับ มื้ออื่นก็สิหนาวอยู่เด้อครับประมาณสิบห้าองศาเด้อครับสุรินทร์ชลบุรีครับแต่ว่าลมบ่ค่อยแรงลมประมาณสิบสามประมาณสิบสี่ สิบห้ากิโลเมตรครับลมกลางเว็นส่วนลมกลางคืนนี่สิบ สิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยพยากรณ์อากาศว่านะครับก็ถ้าเบิ่งว่าสถานการณ์จริงมันสิลมมาส่ำใดถ้าลมจักสิบกิโลเมตรก็สิปล่อยว่าวได้อยู่แต่ย้านมันมาสิบแบบมาดึกๆสาม สี่ทุ่มจังมาสิมันก็ท่าบ่ได้เนาะครับก็นอนก่อนโอเคครับพ้อกันมื้อเช้าว่ามันสิสอดแจ้งบ่คาดว่าสอดแจ้งแหละแต่ว่ามันสิจับได้บ่เดี๋ยวนี้จับว่าวบ่ค่อยได้ครับฝีมือในการจับว่าวตกแฮงครับการสาวว่าวนี่ตกกะระยะบ่ค่อยได้ครับมีแต่หัวซักหัวลงจึกเลยลุ้นกันว่าสิจับว่าวได้บ่ครับมื้อเช้าสวัสดีครับเจอกันมื้อเช้าครับผมโอ้ว่าวนิ่งอีหลีว่ามื้อนี้